เจอใครเนี่ย ระหว่างทาง คน เอา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้
เอาแวะทักทายแวะทักทาย
อาทักทายกันหน่อย
โอ้ ย
เพื่อนบอกว่าเพื่อนคิดถึง
อ
คิดถึงก็เลยืไปถ่ายตรงนั้นมา
ม อ๋อค่ะค่ะ
คิดถึงเก่าๆอ่ะ
อืมแมน
คิดไม่ถึงว่าจะเจอช่องใหญ่
เออ
สองช่องเลยนะ เอฟ ซีโอ้
โอ้ เราก็คิดไม่ถึงว่าจะเจอ
ยตายตาย
ใช่
พี่หมอนคนสวยนะ
ใช่ ตอนแรกก็ว่า
ใช่
เออ
จะไปจอดหายายอุ่นอยู่เพราะว่าตอนแรกก็ถ่ายกับแม่ออฟมาแล้วคลิปหนึ่งใช่ไหมก็เลยวันนั้นก็บอกน้องพลอยเหมือนกันน้องพลอยแม่อยู่ไหมลูกอยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออถ้าแม่อยาก
ก็คิดก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะถ้าถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งเราก็อาจจะได้มาเจอกันเหมือนกับเมื่อวานก่อนก็เป็น
อืม
อืม
วันเกิดช่างใหญ่ใช่ไหมเรา
อ่า
ใช่
ก็ได้เจอกันไงคะพี่พี่ตั้มพี่พอลลี่พี่ป่าแดงเนาะก็
ใช่ ใช่
อืม
ใช่
ไปด้วยกันคุยกันอะไรร่วมงานกันก็ก็ยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอยู่แต่แค่
อืม ใช่ เดี๋ยวเราก็เจอกันอีก
ใช่แต่แค่
เจอ
ทุกคนอยู่ในเส้นทางของแต่ละคนเนาะแต่
ใช่
แมน
เราก็มี จุดหลักก็คือ
อ่า จุดหมายเดียวกัน
ใช่จุดหมายเดียวกัน
หมายเดียวกัน
จุดหมายเดียวกันก็อาจจะแยกย้ายกันไปทำธุระเอ่อ
ใช่ไหม เนาะ ใช่
เอ่อของใครแต่ละคนประมาณนี้ก็อยู่เอ่อบ้านตัวเองมั่งนะคะก็
ใช่
อืม
เป็นการเป็นงานก็มารวมตัวกัน
ใช่
ก็ถือเป็นวันที่แบบคึกคืนนะมารวมตัวกันอย่างวันนั้นก็โ
ใช่
ยายยังไม่นึกไม่ถึงเลยว่าจะมาเจอคุณสองคนเลยนะคะ
ห โอ้ <laughs>
นึกไม่ถึงเลยนะ
เจอยายอุ่นแล้วยังคะเนี่ย
ยังก็กลับไปว่าจะไปแวะแกอยู่
อ๋อ น่าจะเจอนะเพราะแกมาจากวัดแล้วน่าจะอยู่ในกระท่อม
แกเห็นแกนั่งแล้วค่ะเห็นนั่ง
ค่ะโอเค
อืม
อยู่แล้วก็เห็นแต่แตงโมขี่มอเตอร์ไซค์
แล้ว
อ๋อ
แล้ววันวันเนี้ยคือมาดูมาดูบรรยากาศเก่าๆแล้วจะเดิน
มาหาแกด้วย ใช่มาดู
อืม
ทางกลับหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะเดินทางกลับสุรินทร์แม่ออฟก็เลยให้หน่อไม้
อืม
อืม
สองถุงต้มรอเลยร้อนๆเลยหนึ่ง
อื
ต้มรอแล้วร้อน
ม
โอ้
เลยขอบคุณ
โอ
นี่เห็นไหมคะ
แม่ออฟ้เลยนะ
อ่าเดินทางปลอดภัยนะคะพี่
ใช่นะคะ
ก็ ก็เหมือนกันแหละก็ให้ช่องปังๆทุกคนเลยของยายไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไร
ยังไม่ครองแชมป์รางวัลอยู่นะ
ได้แชมป์กันยาลุงแซวเมื่อวานอ่ะ
เออ
ฮะ
ยาย
อะไร
ทำทำ ยูทูบ ไปทำอะไรทำไม่ได้เงินทำอะไรทำเอาโล่มาใช่ทำเอาโล่ได้แล้วนะลุงได้โล่ได้โล่ได้โล่แล้วแต่
ว้าว ได้โล่นะยินดีด้วย
โอ
แต่แต่แต่ไม่ได้เงิน
้ อ๋อได้โลแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
ใช่โล่ได้
โอ้โ
ให้ดูนะเดี๋ยว
โล่แล้วน
หย
ใจเย็นๆเดี๋ยว
ะ
โอ้โห
เอาโล่มา
อ๋อมี
โอเคค่ะ
โชว์ เช็ค
โชว์
ได้ได้โชว์ได้โชว์ได้
อ่า
โอ้ก็ดีใจดีใจนะคะ
มาโชว์มาโชว์
เราช่องใหญ่นะแต่เรายังไม่มีโล่เลย
นะ
เขาบอกว่าเราช่องใหญ่อะแต่เรายังไม่มีโล่ แต่ช่องเล็กเนี่ยเขามีโล่แล้วทุกคน โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
ยเอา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 
โอเคโอเคตรงนั้นแหละ
เอาดีๆนะพี่ เอาดีๆนะพี่
นี่ช่องใหญ่อ่า
โอ้โห
คุณลุงเซ็นให้ด้วยเห็นไหม
โอ
โอ้โห
เมื่อวานโดน้ลุงแกล้งด้วยนะคะ
ย
เอฟ ซี
อ่า
โดนลุงแกล้งเพราะอะไรลุงบอกว่าไม่มีปากกาเซ็นให้นะ
โอ้
โอ้
ให้ยายไปซื้อใหม่
เออ
ก็หลอกให้ยายไปจำปาดงแล้วก็ลักขโมยเซ็นอยู่ทางนี้
โอ
เสือเสือ้อย่าบอกยายนะ
โอ้โดน
ก็ไม่ต้องเอาไปตั้งไว้นี่แหละ
โดน อ๋อ
ลุงเดี๋ยวลุงเดี๋ยวยายกลับมาลุงจะหายลุงไม่หายไปไหนหรอกอยู่ตรงนี้แหละ เอากล้องตั้งไว้นี้แล้วก็ยายก็ไปซื้อปากกาโดนหลอกโดนอำ
นะ อ๋อโดนหลอก
อ๋อโดนหลอก
ค่อยก็ไปจริงๆ
แต่เซ็นให้เรียบร้อยแล้ว
แต่เขา
เออ
เนาะโอ้โห
ไปเซ็นก็
ลุงแอบเส้น <laughs> อ๋
ลุง
คือแอบเซ็น
อ
หัวใจให้ด้วยโอ้
โอ้
โอ้รักลุงกับป้า
ยนี่นะทุกคน
นี่
เนาะนี่เห็นไหม
นี่แหละ
สมอนชาแนลนะคะ
ลุงอ่ะถ้าเขาไม่รักเขาไม่หยอกนะเอ่อ
ใช
ใช่ไม่รักไม่หยอก
ลุงก็หยอก
เอออือหือ
จริง
พูดแล้วก็ขนลุกนี่
คุณแล้วก็ขนลุก
ยายจริงๆนะ
เออ
ดีใจด้วยนะคะสำหรับโล่แห่ง
ค่ะ
ใช่
ความสำเร็จนะ
ใช่
ดีใจ
ค่ะลูกบอกว่า
YouTube
โห
ช่องสมอนชาแนล
ทำแล้ว <laughs> ไม่ได้เงินคนอื่นเขาทำมาเงินที่เสือก็บอกเมดาว่าเมดา เมดาจะเอาโล่มาทำไมยายสมอนสามเดือนก็ไม่ได้พันหนึ่งเอ้ยไม่ได้สามพันแม่ดาได้ทุกเดือนแต่ยายสมอนสามเดือนก็ไม่ได้เงินกับเขาแม่ดาไม่ต้องอยากได้โล่หรอกเอาเงินดีกว่า
อ๋อ เออ
โอ้
เสือบอกแม่ดา
โอ้
เขาบอกว่ายายได้โล่แต่ไม่ได้เงินแม่ดาไม่ต้องอยากได้เหมือนยายสมอนหรอก
อ่า แต่ได้โลกก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตนะ
อืมแต่ถือว่าเก่งนะ ใช
ใช่
รางวั
่
แต่
ลชีวิตรางวัลความสำเร็จแล้วนะพี่หมอน
อ่า
โอ้โ
ยายบอ
สำเร็จ
ห
กว่า
อีกหนึ่งขั้น
อืม
ยายบอกว่ายายอยากได้โล่เพราะอะไรเสือถามว่ายายจะมาทำอะไรโล่แล้วเสือมาทำอะไรล่ะ
เอ
ก็เหมือนกัน
อืม
อ
เสือยังอยากได้ยายก็อยากได้
เออ อ่ะ
อ๋
โอเค
ได้แล้วไม่ได้เงินก็ไม่
อ
อ่ะ
เป็นไรขอให้ได้โล่
โอ
เราจะได้เต็ม้ตัวยายพูดอย่างนี้เอา
อืม เออ
อืม
จริงๆนะยายอยากได้ฝันความฝันของเรา
ใช่ใช่ใช่ โหน้อย
ความฝันทุก
คือ
น้อยนัก
คนมีฝัน
คือแบบว่า
นะที่จะประสบความสำเร็จในจุดนี้
เราอายุมาก
ใช่
ได้อ่ะ
แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากได้โล่
ใช่
อืม
เรามีคนมากเบิ่งคลิปก็บ่เป็นหยังขอให้คอยได้โล่ขอให้คอย
โอ้สุดยอดนะ
บ่ได้เงินกับสร้างคอยกับภูมิใจ
โหเก่งมากเก่ง
สุดยอด
คือเราข้ามสำเร็จแล้ว
มากนะ ใช่
สุดยอดมาก
ยายไปบ้านแป๊บเดียวมีผู้ติดตามสองหมื่น
แอดยอมรับเลยนะ
โอ้
แปดพัน
โอ้
โห
คิดดูอ่ะ
ติดตามเพราะเหตุอะไรล่ะคะ
ไม่รู้ยายก็ขึ้นไลน์แนวตั้ง
อ๋
อ๋อ
ก็ยายก็กินข้าวกวาดบ้านถูบ้านไปธรรมดานี่แหละแล้วก็มันจะมีคอนเสิร์ตอยู่สองครั้งมั้ง
อ อื ม
เขาติดตามวันละสองร้อยห้าร้อยวันละสองร้อยห้าร้อยทุกวันอ่ะ
อ๋อ อ่า
อืม
วันหนึ่งสี่ร้อยก็มีต่อวันอ่ะยายไปหก
อืม
อ๋อ
เดือนใช่ไหมได้ผู้ติดตามก็
จ้ะโอ้โหย
สองหมื่นกว่า
โอ้โห
สองหมื่นแปดพันสองหกเดือนน่ะ
โอ
โอ้โห้
สุดยอด
หกเดือนนะคะ
สุดยอดมากค่ะ
เออ
ยายกลับไปน่ะ
เอฟ ซี
เออ
โอ้โห
ตอนยายไปแปดพันแปด
เก่ง
ต้อง
หมื่นใช่ไหม
ต้องยกนิ้วให้เลย
ตอนไปแปดหมื่น
อืม
อืม
แปดหมื่นสองสองพันตอนนี้มันแสน
อ่ะ
จะแปดพันแล้วนี่
ต้อง
โอ้โห
ขาดไม่กี่ร้อยก็แปดพัน
ต้องต้องต้องพูดคำแรกพูดผิดนะคะที่ที่พี่หมอนบอกว่าอ่าสวัสดีช่องใหญ่นะทีนี้แม่พี่ต้องว่าสวัสดีค่ะช่องใหญ่
สวัสดีค่ะนะคะโอ้ยนับถือ
สวัสดีค่ะ โอ้
เนาะก็จริง
ย
นับถือจริงๆค่ะ
นะถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตโอ้
แมน
โอ้ยยายภูมิใจมากเลยนะนี่
โหย ใช่ใช่
ใช่ภูมิใจ
ยายภูมิใจนะ
เออแต่เราคงไม่มีเขาเราคงไม่มีวาสนาจะได้มั้งเนาะ
โอ้ไม่เป็นไร
รู้ไหมวันแรกแม่พีจำได้ไหมที่ยายไปถึงจำปาดงอ่ะ
ฮะ ค่ะ
แอดมินน้อยลงจากรถตู้มาวิ่งยายถือโล่จะไปให้ลุงพลเซ็นแล้วแอดมินน้อยก็ได้ถือโล่นี่นะ
อืม อ๋อ โอ
โอ
เขาวิ่ง้มา
้
เชื่อไหมเที่ยวก่อนยายไปแอดมินน้อยมาให้จับ
อืม
อืม
เที่ยวนี้ไม่ต้องเรียกเลยค่ะวิ่งมา
แล้ววิ่งก่อนเลย
อื
เลยค่ะวิ่งวัด
เออค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
ม
วิ่งใส่
ในคลิปอยู่
โหโล่เงิน
อยู่
อืม
ด้วยนะคะอืม
วิ่งมาถือก็ถือโล่ไปให้คุณลุง
อืมนี่นะคะ
เนี่ย
หนึ่งแสนซับนะโห
แอดมินน้อยน่ะ โอ
สุดยอ้ดมาก
ดีใจ
อ่ะ
อ่า
ดีใจ
ไป
โอเคนะ
เดี๋ยวถ้างั้นเราไปลายายอุ่นกัน
เดี๋ยว ใช่ค่ะไป
ใช่ค่ะไป
โอเค โอ
ขอ้พรขอพร
นี่นะ
ขอพรคุณยายให้ให้ช่อ้งใหญ่
โอ
เออ
ปังๆมีคนติดตามคลิปหน่อย
ช่องใหญ่
ไม่มีคนดูคลิปให้ยายเลยนะคะ
ใช่ถือว่าช่องใหญ่แล้วนะคะ นี่ เราเรียกว่าช่องเล็กไม่ถูกแล้วนะ
นี่คุณยาย คุณยายจ๋า
โอ้ย
หนูมีอะไรให้คุณยายดู
วันนี้นะคะก็เอ่อคุณยายสมรนะคะก็มา
ยายอุ่นดู นี่
อ่ะก่อนกลับเนาะก็แวะลายายอุ่นด้วยแล้วก็
ยายจะเอาโล่มาให้คุณยายดู ยายได้โล่แล้ว
มีสิ่งนี้มามา
ได้เหรอคุณรู้
ได้โล่ยูทูบเนี่ยยายนี่จับให้หนูหน่อย
อวดให้ยายอุ่นดูด้วย
ให้หนูมีคนมาดู
แม่ให้พรให้พร
ให้พรแกหน่อย
ให้แม่ให้พรลูกหน่อย
อืมอืม
สาธุให้ยายสมรปังๆเด้อแม่เด้อ
เอออ้าวเฮาจะดี้ไม่แห้งเด้
โอ ยนี่นี่
ไปเอ็ด
ได้โล่แล้วเด้อนี่ยายว่า
เออได้โลแล้ว
ได้โล่แล้วโล่ยูทูบนี่
นี่ได้โลแล้วก็ ได้โลยูทูบแล้วก็ดีแล้วหลังอืมเฮาล้ำเฮาโลยเฮาชูโหรางวัลที่หนึ่งเด้อเบิ่งเฮาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงได้
สาธุ สาธุยาย
เจ้าเอาไปหาเงินเธอจะได้มือกำหาข้ามได้มือโกบเฮากินเฮาทาน นอนรับเขาจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสุดโทษหายไม่เฮามาผ่านม่านหายไม่เฮามาเบีดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเด้อคิดต่อเงินก็เงินไหลนองคิดต่อทองก็ทองไหลหนูคิดต่อเงินคำเกคนลังไหลเข้ามาเอ็ดยูทูบอะเฮอคนลังไหลเข้ามาเบิ่งเฮอมัน
สาธุ เออให้ได้คลิปปังๆเนาะ
เออเป็น เออเฮอได้คลิปปังๆเฮอมันได้เป็นร้อยล้านพันล้านคนคนเด้อ
โอ้ สาธุค่ะ
เฮอคนลังไหลเข้ามาชม
โอ
ของอัน้ช่องของยายสมอนเด้อ
ย ค่ะ
เออ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เอ้า
stop ไป
นี่
อ่ะ
ก่อนเดี๋ยวแม่ฟัง
ยาย
อ่
อันนี้ยาย
รับพรเสร็จแล้ว
า
ก็จะ
ก็
ให้
อืม
คุณยายไว้กินหมาก <laughs> กินขนม
จ้า
ข้าหมากข้าภ
ท
ข้าวหูมากข้าวปูคุณยายเด้อ
เออมันยืนมันยืนขอบคุณหลายๆอืมอืม
ยะลูกไม่มีถ้าลูกมีเยอะลูกก็จะให้เยอะๆ
จ้า
ให้ได้เยอะๆก่อนเนาะ
จ้าเพื่อได้เยอะๆก่อน
เดี๋ยวนี้เลยสิได้เยอะๆ <laughs> เพราะว่าแม่แม่อุ่นอวยพรให้แล้วเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
ำค่ะ
ยายอุ่นอวยพรให้แล้วนั้น
เอามาเฮงเฮงมันมัน
เพื่อได้เงินไหลน่อง
โอ้โห
โอเ
เขาจะท่อง
จ้ะ
ค
ไหลมาเด้อ
ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพแข็งแรงอยู่ในลูกในหลานไปดนๆเด้อจ้า
เออสาธุ อืม โยอยู่ดุนแล้วก็ไม่ได้นะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
อ่ะก็เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะพี่
ไปเดี๋ยวไปหาแม่ออฟต่อ
ค่ะโอเ
ค่ะ
ไปเอาหน่อไม้บ้านแม่ออฟต่อ
ค จ้ะสำหรับคลิปนี้ประมาณ
โอเค
ไ
นี้นะทุก
ค่ะ
ป
คนนะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
เราก็พร้อมส่งนะคะคุณ
มันบูดแล้วหน่อไม้ต้มอันนี้นั่น
พี่ใหญ่
อ่า
ไม่ต้องเอาหรอก
พี่ใหญ่เรานะ
อ่า
โอเค
ช่องเล็กเรานะคะ
อ่า
อ่าฮะ
แม่พีแล้วก็แอด
ช่องเล็ก
เออ
เตยขอส่งนะคะพี่สมรนะคะตรงนี้นะ
โอเคนะคะ
อ่า
คะ
ค่ะ
ใช่
ก็ยังติดตามอยู่เหมือนเดิมค่ะยังให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ก็เวลาเดี๋ยวอะไรก็เข้าไปดูคลิปแม่พีหา
ค่ะ
ปูหาปลาเหมือนเดิมแกเจ้ากินคอยก็เข้าไปดูให้นะบางที
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ยายก็ไม่ได้คอมเมนต์เนาะบางครั้งก็กดไลค์ให้แล้วก็ดูคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็หัวเราะไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูน้องสาวว่าหนุ่นแม่พีไปหาปูอีกแล้วไปหากุ้งอีกแล้วน้องสาวก็เบิ้งให้คือกันนะ
ค่ะขอบคุณ
เพราะน้องสาว
ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
เขาจะดูให้ทุก
ค่ะ
อื
ช่องเลย
ขอบคุณ
มค่ะ
ใครเป็นอะไรอยู่กกอกเขารู้ก่อนเพื่อน
ค่ะขอบคุณ
อืม
อ๋อ
ช่องอื่นยังไม่รู้เขารู้ก่อนเพื่อนน้องสาวน่ะ
โอ้
อ๋
ดูให้ทุกช่อง
สุดยอดมากเลยนะคะ
อเขาติดตามให้
ยายสอนยายกองอ่ะช่องเขาอ่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลย
เออขอบคุณ
โอ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
้
ก็เราสองคนส่งตรงนี้เลย
อ่ะ อ่ะ
จ้า
นะคะขอบคุณ
อ่ะเดินทางปลอดภัยค่
ขอให้ทุกคนโชคดีนะค
ค่ะ
ะ
ก็ระ
ค่
ะ
บอยายสมอน
ะ